ได้ยินเสียงท้องชัดมาก
คือตอนนี้เราก็กำลังทำอะไรคะน้องเบล
นี่คือจะ
ห้องหุ่นวายแห้งเลยเนี่ย
คือมันเป็นวันอีกวันนะคะที่เราถ่าย MV พี่ก๊อตนะคะ
เราจะดูเราจะไปที่นาฬิกา
แต่ว่าตอนนี้เหมือนไปวิ่งมา
เรานับได้
เดี๋ยวบอกชวนกันแล้ว
อะไรประมาณนี้เราก็จะดูแค่
ตอนนี้ทำอะไรคะตอนนี้
ตอนนี้นะคะกำลังรอเข้าฉากน้องเบล
เข้าเวรที่ไหน
ตอนนี้เรารอเข้าฉากนะ
หมอเข้าเวรที่ไหนคะ เข้าเวรดึกอ่ะ
พอดีว่า
เข้าเวรที่นครพนมค่ะ
เขาเว้น
จากนี้จะเป็นให้มาฝั่งนี้เนาะ
วันนี้เรามาถ่ายฉาก
ก็จะเข้าได้เนาะ
ต่อไป
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นน่าจะเกือบครึ่งวันแล้วแหละเราได้ประมาณ น่าจะใกล้จบซีน
จีน
สองซีน
เอาสองซีนเองเหรอ
อันนี้ถ่ายลง YouTube เหรอ
YouTube YouTube โอ้ยใช่ค่ะ ขอขอลง YouTube ได้ไหมคะ
อ๋อ
ได้ได้ไหมคะ
คือขยันใช่เนาะ
ฮะ
เราพยายามอยาก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เข้ากอง
เขาเรียกแล้ว
ไปหน้า
เรียกแล้วนะคะ
เก่าเลยจ้า
เขาเมื่อรู้ว่าเขาหนีป่ารู้ว่าแม่
เขาไปบ้านเก่าเขา
อ๋อ
บ้านเก่า
เออ โคตรซิ่งอ่ะ
จริง
ของแท้เลยเนาะ
จ้า
แม่ปลาเขาจะออกบ่
ตายจ้าตาย
ไม่เพื่อนอยาก
เก่าตายจ้า
ตาย
โอ้ย
ชีวิตอ๋อเสียชีวิต
ตั้งแต่ลูกอยู่ป
โอ้ย
หนึ่ง
อ๋อกลับบ้านเก่านี่คือคือสวรรค์ไปแล้ว
จ้า
แล้วพ่อเลย
ก็ว่าแม่อะไรไรแฟนหนี
ไม่ไรนะ
อ๋อไม่ไร
กลับบ้านเก่าคือโมเมน
ชีวิตอ๋อ
เสียชีวิตเออเอิ้นว่ากลับบ้านเก่าโบราณเอิ้นว่าบ้านเก่า
เราก็เลยแบบอยู่สวยๆคนเดียว
สวยๆ
ยังสันเด
หลาน
โอ้ยกลับบ้านเก่ากับงงกันอยู่จะพาเรากลับบ้าน
ทุกคนครับคุณยายขอบคุณหลายๆนะครับเด้อคุณยายขอบคุณหลายๆคุณยายรอชมเจ้าของนะครับ
ดีแห้งครับดี
จ้าจ้า
พี่ไข่มุกคะ
ค่ะ
เคยมีประสบการณ์เรื่องความรักบอที่แบบ ที่แบบคล้ายๆ MV เนี่ย
ฮะคล้ายๆเลยนะ
ความรักที่แบบว่าเหมือนคุ้นหน้าคุ้นตากันมาตั้งแต่ก่อนแล้วอะไรประมาณเนี้ย
ไม่เคย
มีความรู้สึกไหม
ไม่เคยสงสัยยังไม่เจอ
นี่
ปีสามสิบลาบ่เจอใครเลย
สรุปว่าได้
สรุปว่าไม่คูดอกหัวใจถวายว่า
อืม
อุ้ยคุณพี่เป็นอย่างนั้นจ้าคุณหมอมาแล้วจ้า
ไปเบลตรวจ
อันเบื้องแม่ได้ล่ะอย่าเพิ่งปั๊มหัวใจแม่
แม่อย่า
อยู่ในกระเป๋าพยาบาลที่เอาเข็มฉีดยามาด้วยอยู่นะ
แม่อย่าเฝ้าเป็นหยังเด้อค่ะ
อะอย่าเพิ่งปั๊มหัวใจแม่ลูก
คุณหมอมาแล้วจ้า
ไม่ไม่ต้องฉีดยานะ
ปากปากมดลูกแม่ยังไม่
พี่ปาน
เปิด
คลิปคลิปคลิป
น้องเบลเป็นยังไงแน่มื้อนี้
สดชื่นค่ะ วันนี้อากาศดีๆนะคะมื้อนี้บ่มีแดดเลยค่ะ ทุกคนเชื่อไหมว่าวันนี้ไม่มีแดด
อย่ามาไกลมันสิหนาเยอะ
ทุกคนเชื่อไหมว่าวันนี้ไม่ค่อยมีแดดเลยนะ
แล้วก็ฝนไม่ตก
อากาศแบบพอดีมาก คือแบบว่า มันไม่แดดแล้วก็ไม่มีฝนอะอากาศดีมาก
ไปวุ่นไปวุ่นนะบอกไปวุ่นอันนี้เขาเรียกว่าตำเอียงก่อนค่ะ
ตำหูกจ้า
ตำหูกเบลไปตำหูก
อุ้ยจำบ่เป็นบ่เคยจำ
แล้วเราสามารถแม่ไม่ได้มีนมให้มันกินใช่ไหม
เออบ่มีนมบ่ได้บำรุงยังว่าทุกข์ยากปากมองได้วันนี้
ผมน้องแบบ นี่ ผมน้อง นี่น่ารักสวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับก่อน
เออ
ไปพวกไปพวกกองเล็กน้อยไปคออยู่เชียนอกไปแม่ไม่เอาในเที่ยวเว้ยแม่แดงหน่อยไม่เอาวะเนี่ย
ฉากคุณหมอยังไม่หมดนะคะ
เด็กน้อย
ฉากคุณหมอยังไม่เบิดเอาเลย
ไปดูไปดูทำไมมันมุงอยู่สองมุงมุงแรกก็คือมุง
เด็ก
เด็ก
แล้วมุงมุงเรา
อ่ะ เอาเด็กทำไมมันฟื้นวะโอเค
แล้วทำไมเราไม่
แต่มันทำไมทำไมอีมุงนึงมันเป็นมุงอะไรก็ก็คือมุง
อันนี้เขาเห็นอย่างอยู่เนี่ย
เขาถ่ายจับบัน
เราทำงานกันอยู่
อ๋อ
ค่ะมีเด็กจมน้ำค่ะ
เสียงสูงว่าจะได้เอาเอาแบบ
พูดเสียงดังๆแบบเรียกคุณหมอได้ยิน
ตะโกนอะ
หนูวิ่งมาหนูตะโกนคุณหมอ คุณหมอมีเด็กจมน้
ผมก็สิเปลี่ยนยอนเนื้อแล้วเปลี่ยนยอนน้ำ
คุณหมอ คุณหมอคุณเด็กจมน้ำครับ
อยู่ไหนลูก
อยู่นู้นครับ
โอเคไปแล้วพี่ก็เก็บของแล้วหนูก็เดินวิ่งไป
แบบให้ให้แบบ
ประมาณนี้ประมาณนี้
เพิ่มพลังอีกนิดนึงน้องหนูหนูแบบนี้อ่ะจะไว้ต้องแบบที่แบบ
เข้าใจอยู่นะ
เข้าใจ
ไม่ต้องห่วงช่วยป่ะนะอย่าไปก่อนโอ้
ต้องบอกเลยว่าทุกคนแบบ
ร่วมมือร่วมใจ
คุณพี่ตั๊กด้วยนะครับ
นี่
นี่คุณหมอคน
ขาดไม่ได้เลยนะคะ
วันนี้ต้องเข้าเข้าสากทีมสุดท้ายนะครับนี่คุณชื่อคุณแม่ครับเข้ากล้องหน่อยครับ
อ่า
ทำทุกอย่าง
เข้ากล้องหน่อยนี่
เก็บเกือบเสิร์ฟน้ำช่วยผู้กำกับยันนักแสดง
ไม่คือ
เป็นให้เธอหมดทุกอย่าง
พี่น้องทั้งนี้ซอยเหลือดีอีหลีค่ะ ตั้งแต่เขาฉากมือเศร้า จนว่าตอนนี้นะคะ นี่คุณแม่มาแต่สวนเด้อนี่
เพลงนี้ชื่อเพลงฮักนิรันดร์กาล
มาซอย อื ม
เนี่ยฮักนิรันดร์กาลผมเองเป็นคนร้องนะครับก๊อตจิรพัฒน์นะครับ แล้วก็มีดาราศิลปินก็คือพี่ไข่มุกรุ่งรัตน์มาเล่นเป็นนางเอก
เคยเบิงเพิ่นบ่ค่ะ
แล้วก็พี่วายนะครับ
อันอันที่เขาเองนะบอก
ผาแดงนางไอพี่ผาแดงมากมากพี่ผาแดง
อื้อ
FC ผมเออมากมาก
เคยเบิงพี่ พี่ไข่มุกบ่ค่ะอยู่ช่องวันน่ะ
เคยเคยดูไหมครับไข่มุกรุ่งรัตน์ช่องวันเนาะนางเอก
สิ้นลายโซ่
เคยดูเคยดู
เออ นั่นแหละค่ะนางเอกวันนี้ก็มานำค่ะ โอเค ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่ก๊อต
ตอนนี้อยู่ที่สะพานน้ำก่ำนะครับนี่ครับสะพานน้ำก่ำที่ไหลไหลมาจากอ่าสกลนครเลยนะครับ เนี่ยไหลมาจากเข้าน้ำแม่น้ำโขงนะครับไหลมาจากสกลนครที่อ่าเขาเรียกว่าหนองหานหนองหานล่ม
อืม ค่ะ
อันนี้
นี่เราอยู่ซีนไหนแล้ว
เป็น ซีนนี้เป็นซีนสุดท้ายนะครับ ของ MV เพลงฮักนิรันดร์กาลนะครับ อันนี้ได้พี่ๆมาจากเอ่อมาช่วยนะครับ
ค่ะ
มาจากระวังกล้องระวังติดกล้องอ่ากู้ภัย
สว่างแล้ว
พวกกู้ภัยสว่างโอ้สุดยอดมากครับ วันนี้เดี๋ยวมาร่วมเข้าเข้าเข้าฉากเข้าซีนเนี้ยเดี๋ยวรออ่านางเอกของเรานะครับ
นี่นะคะ
คุณไข่มุกรุ่งรัตน์นะครับ แล้วก็ทีมแสดงนักแสดงสมทบรุ่น ชาวบ้านรอเต็มเลย จะมาเข้าฉากโอ้โหเล่นใหญ่กันมากเลยนะฮะ
นี่ ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ๆมาก
ผมว่าไม่ว่าหนังเรื่องเลย
ๆ เลยนะคะพี่ๆ
ถ่ายยังไม่เสร็จเลยเนี่ย โอ้ต้องขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะวันนี้ฝนก็เริ่ม
ครับ หยุดครับ
หยุดแล้ว
ฟ้าสว่าง
ค่ะ
จากสุดท้ายเออดีเลย
รอชมนะคะผลงานเพลง
มารอชมนะครับ ฮักนิรันดร์กาลนะครับ ของก๊อตจิรพัฒน์นะครับ ผมเองนะฮะฝากติดตามทางช่อง YouTube ข้าวสารแลนด์แล้วก็วันเดอร์แลนด์แล้วก็แฟนเพจข้าวสารแลนด์นะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe อ่า YouTube ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามทั้ง TikTok ทั้งแพลตฟอร์ม ในออกพรรษานี้นะครับ ประมาณกลางเดือนตุลาคมนี้นะครับ ได้ชมกันแน่นอนครับฮักนิรันดร์กาลนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ถือว่า <laughs> เมื่อสภาพแสดงว่าง่วงนอนมากนะคะ
วันนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจนะคะสำหรับ MV เพลง
ฮักนิรันดร์กาลของพี่ก๊อตจิรพัฒน์ข้าวสารแลนด์นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้อ่าพวกเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น ค่ายเพลงข้าวสารแลนด์เออ น้องเบลนิพาดาแกมมี่เกิลนะคะ วันนี้ก็ก็ได้อ่าน้องเบลมาเล่นประกอบ MV แล้วก็นะคะนางเอกประจำช่องวันนะคะ
มาแล้วนางเอก
คือปากซีเถอะเลย
เราต้องเราต้องจมน้ำไง
เป็นคน
โอ้โออยู่ในซีนที่จมน้ำนะคะ
เราจมน้
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ผลงานเพลงนี้นะคะ นี่คุณหมอนะคะ
นี่คุณหมอตัวจริงนะคะ เราเป็นคุณหมอแต่งนะคะ
เบลมาอีกแล้วเบล
เดี๋ยวเพื่อนเสียชุดขึ้นแล้ว
คุณหมอแต่งอาจจะเหมือนคุณหมอตัวจริงมากกว่าคุณหมอ
เบลมาอีกแล้วเบล
เพื่อนเสียชุดขึ้นแล้ว
อ๋อโอเคค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ
ใส่นอนได้นะคะ
อันนี้คือเจ้าของเพลงนะคะ
โอ้ยขอบคุณครับ
ส่วนนี้ล่ะคะ อุ๊ยหน้า
เจ้าของเพลง
หน้าซีดยังสวยอ่ะ
เออ
คนยังมางามเลยเนาะ
สวย
เจ้าผู้งามไว้ปานแต่
เนี่ย
ไอ้ขอน้ำเนื้อจากวัน
อุ๊ยโอเค บ๊ายบายค่ะ
ไปค่ะ